จะบันทึก ไปใหญ่ไปใหญ่ โอ้โห ปลาสกาง ปลา
บ่เห็นปลายมันเลย
ฮะ
มันบังปลายมันเลย
มันต้องไปเลยอ๋อ หอยลายผลเลย ปลาตัว
ซีมก้อยปลาก่อนหมู่
ปลาตัวคำตาสวดเลยแล้วนี่สิ ตาสวดเลยตัวนี้
ลำ
ปลาตัวบักใหญ่เลย ใหญ่แล้วกลัวจะรอโคกิโลบ้านเขาได้ น้ำให้น้ำ
สิเอาตีน เออสิเอามือคั่นกับบักหลายๆหนึ่ง เหยียบน้ำเดินมาเด้อ
ตกข้าหมอ
อืม เรื่องหม่องตอ ไผ่กลางหนับมาปลาก็จะอยู่ดีเนาะ
เอาอาหารแล้วมาสิเจ้ากินเมื่อคืน
เอ้าเมื่อคืน
ไม่ยอมลุกอีกเลยเฮ้ยเฮ้ย คุณไงง่องเลยทุกคนเลย ง่วงผลลายเลยนี่
แดดบ่ ดู
กราบทักทายสบายดีทุกคนสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน ตอนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพรานหนวดมื้อนี้ พาทุกคนออกมา แคมปิ้งกลางคืนทุกคนเลย อยู่เซ่นะมื้อนี้ หลังจากที่พรานหนวดกลับมาจากบ้านบ่อไก่ กับพาครอบครัวเดินทางกลับมาบ้านนะมายามพ่อยามแม่แล้วก็ มื้อนี้พอดีมีทีมงานเฮาชวนว่าลงไปนอนเซ่ว่ะ จะคืนว่ะมาหามุนปลาเพิ่นว่ะ ก็เลย กำลังเดินทางมาฮอดทุกคนเลยตอนนี้กำลัง
แม่
เตรียมเครื่องเตรียมของอยู่กำลังสิขนเครื่องลงเซ่นะ
เครื่องน้ำอีเม
เอาแม่เขาสิซื้อตัวนี้ไป เพราะมันลงซีมันยากเติบเลยเฮาสิพายเอา
ปลาตัว โอเค เดี๋ยวคันบเบิดรอบนึงก็เอาเป็นสองรอบเด้อเอาซ้ำถือได้ เพราะว่าเดี๋ยวลงเซลงตะพังเซมันจะยาก
เฮาสิพายจะหลัง
ตัวหลายคนเลยทุกคนในมือนี้
เอามา
นี่นี่นี่มันจะคือพี่น้องเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่พี่น้องนี่
ไปเดี๋ยวคนเอาเครื่องก่อนทุกคนวันนี้ ฮะ
นี่มันจังคือพี่น้องเอ้ยนี่
มันยังคือวะ
เออนี่
เอ้ยเยี่ยมนั่นโลด
ลงเซ่พี่น้องคือ
ไปป้าตัวแต่ว่าลายเลยเนาะ
แต่แน่มันบ่คือเลยนะบัดนี้ผมก็เป็นเมียแต่บัดละ
ป้าตัวเต็มลำเฮือหนึ่งทุกคนเลย แต่ว่ายังมันเบิดได้ยังสองคนอยู่เทิงเฮือเทิงโคกพี่เดี๋ยวถาไปอีกเที่ยวหนึ่ง มาหอด บอนสิพักแล้วทุกคนเลย ใส่ผ้าเนี่ยปูเป็นบอนอยู่นะ
พอห่มพอห้องเอาไว้โซนหนึ่งไว้
พอมันมีสองอัน พกผ้าห่มพอหน้าไว้มันหนึ่งมันจังบอน
เอาโซนหนึ่งเอาไว้นั่งกินข้าวอยู่นี่
โอเค ว่าหลายคนมานี่มวนแน่นอน โอ้พื้นเขาก็มีเนาะข้างๆมื่อนี้จะใส่เป็นการนอนเต้นเป็นไง
ใช้ผ้าเขาได้ซื้อมานำบ่
ผ่า
เพราะว่าเฮาบ่มีบอนผูเปทุกคน
ฉุกเฉินซื่อๆ ฉุกเฉิน
ผ้าเนี่ย
มื้อนี้เป็นมนุษย์กบหนึ่งวันทุกคนเลย เตรียมลุย น้ำเซ เขตบ้านของพรานหนวดเองทุกคนเลยกับบ่ไกลปานใดก็บ่แม่นว่าบ้านดอก แต่ว่ามันบ่ไกลกับบ้านเฮาปานใด
อยู่ในเมือง
มื้อนี้ มากับทีมงาน กับแม่บ้านที่แม่นแม่บ้านแน่หลายคนมื้อนี้มานำกัน เนาะ เดี๋ยวเตรียมตัวลงมุดน้ำก่อนทุกคนบัดนี้
เอาสิพายเงินเลย
พร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้ว
ไปลุยกัน
ไป
เรียบร้อยแล้วทุกคน
โอ้หมดบาทแรกทุละโตเลย
หักคอเลย
ปคอปะโอ้เอา เล็กไม่ใหญ่
บ่เห็นนะ
โอเค
รู้สึกว่ายากเว้ย
ฮะ ยากแล้วเด้ สนอเกิด
ฮะ
ยากกับไม่ยาก
ถือออกมาได้ไปแล้ว
จะบันทึก
นี่
ป๊าโถ
ปลาพี่อ่ะ
ยีครัวได้อยีครัวอย่าปันเต็ด
อ๋อ
หยอดทางหลังเลยหยอดไปทางหลัง เออ
เฮ้ย โอ้ยหน่อยแท้ จะตัวหน่อยวะ
บ่อยากลายขึ้นมือนะเว้ย อ่ะ เยอะเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตีตี
เฮ้ย
ในพื้นตัวนี้ เร็วเร็วเร็ว
พี่น้อง
บ่เห็นยังตรงนั้นนะ
อ๋อ
โอ้ยหนาวทุกคน มุดกำลังมุดได้ซ้ำเงาทุกคนเลย ว่าตัวกล่องมือจนสั่น จับกล่องก่อน เดี๋ยวเอาปลาขึ้นไปให้ทีมงานแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดกินก่อน โอ้ย หนาวทุกคนเลย สั่นยิกๆอยู่ นี่ โอ้เกือบเต็มกันซ้ำทุกคนเลย ไปขึ้นไปพิงไพ่ก่อน พักยกก่อนจะเข้า อันนี้กำลังปิ้งปลาทุกคนเลย
ข่อยคือบ่ได้โหยเกลือ
เบาะห้อยเอาเกลือมาใส่ ปิ้งอีกปิ้งหนึ่งนะเพราะว่าเฮาปิ้งสุกไปแล้วปิ้งหนึ่ง ตอนนี้ปิ้งที่สองแล้ว
ทางนี้ว่า
อีกปิ้งหนึ่ง
บ้านี่นะบ้าบ่ได้ซื้อซื้ออยู่
สุกแล้วทุกคน เนี่ย
เอา
คักเลย
จับเนาะ
เพราะว่า
พวกเจ้านี่มาผิดหมอนี่นะ
คนเฮาหลายก็เลยต้อง
อันนี้ตำเลยเนาะบริษัทเครื่องปรุงเนาะตำนี้ก่อน
เฮ็ดหลาย ฮะ
แม่นตำ
ใช่รู้แล้ว
ใส่ชูรสไปก่อน
ก่อนละ
เฮ็
ชูรส
ซื้อชูรสแน่สิตำหมักถั่ว
ดหยังนี่
อ่ะปรุงมาเลยเดี๋ยวจะตำให้นะ
ก็
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
มีคนครึ่งไทยก็มีเนาะ
ไม่ใช่ชูรสนะไม่ใช่ชูรสน้ำตาล
แม่นตำหมักถั่ว
เอาลูกซอส
ฮะ
ใช้ชูรสนะ
ชูรสอยู่ในถุง
เป็นนัว
มันต้องออกที่หวานๆจังหน่อย
ก็ผู้ใส่น้ำตาลเออโอเค
ใส่รสดี
ใช่ที่ว่าจะเอาไปตำแจ่ว
ชีวิตนี้ขาดหวานไม่ได้
สิตำบักถั่วบ่นี่
ใช่อยู่ในถุง
ตำบักถั่วหรือตำบักแตง
ใส่แล้วผงจวดเฮาอยู่ไส
หรือสิตำบักโม
มาตำหมักโม
เอออยู่ในนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่น้อง
ไปใส่ถุงนะ
ตำบักถั่วเนาะ
พักอัน
ใส่
นี้แม่นหยัง
ตัว
ชูรส
แนว
สู้รสเนาะ
เป็นนัว
จะรับกันแล้ว
มาใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
มื้อนี้มาเบิดเลยทีมงานในบ้าน
จังซั่นเฮาต้องใส่หน่อยนึงนะจ๊ะ
หลายคนนะ งานในบ้านทีมงานเฮาที่อยู่ทางบ้านนี่แหละทุกคนเลย
อ่ะเพราะว่าปลาแดกเฮามีอยู่จ้ะ
เพิ่นก็พาแม่พาเอื้อยพาอ้ายน้องเพิ่นมานำแล้วก็เฮาก็เลยพาในบ้าน
มันบ่นัวเลยนะแม่เนาะเอาอีกมันบ่มีแห้ง
โอ้ใส่หลาย
มาลิดเลย
เลย
แซ่บหลาย
ว้าย
มื้อนี้สละ
เป็นง่วยอยู่ใน
อันให้
ตามใจหย่าเขานี่
ปลาแดกเขา
อัน
นะเนี่ย
ใส่อีกใส่อีก
ลูกชายอยู่นำแม่นะทุกคน มา
ใส่หลายแซ่บหลาย
ข้างหลังเออมีดอกไฟอยู่ทางนั้นเนาะ
นี่เพิ่น บ่อนพักบ่อนเช่าเฮานี่เป็น
เอาสิปิดไฟกับปิดเปลือง
เทรน เนาะ คือสิบ่ได้นอนดอกแมลงนี่สิได้เต้น เพิ่นเอาผ้าห่มมายังมาสามหลังเลยทุกคนเรียนๆกันเลย
พอแหละบ่ต้องทำหลาย
แล้วก็นี่ หลังสุดท้าย
บ่
เรียนๆกันเลย ถือว่า
บาดาลนี่แหละ
นี่ตัวนี้ทีมงานเขาเอาไปซอยทุกคนเลยเป็นพวกปลากระบอกปลาน่ะนะ เอาไปซอยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเห็ดก่อยเห็ดยัง
นี่เศร้าเกลือน้ำเกลือไปโห้ยใช่
กิน อีกเทื่อนึง โอเค จะเป็นน้ำมันเมือกๆเลย
โอ้ยแม่เอ้ยจะจึงว่าทั้งหมักเล่นขนาดเต้นแต่ยังบ่ซื้อถือมาน่ะ
กินยำได้กับมันยำนั้น
แม่เฮาสิปรับเด้อ100,000บัดนี้ เว้าเลยมันคือซื้อไปแล้วพัน
ยังสิถามทั้งหมักเล่นเต้นแต่ยังบ่ซื้อ
นะ
ปิ้งปลา
ลัง ในคันสมมาทุกคนเลย
แกงหน่อไม้
เดี๋ยว
ตำบักถั่ว
ปรุงเติมอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ายังมันได้ใส่
แตง
ข้าวคั่ว
กินข้าวแคมเชง นั่นส่วนเราอยู่ทางเทิงกูนะปลาแดกหยวดหัวลง
เอา
ทางนั้นถ่ายคลิปกันเนื้อ เออถ่ายเข้าไป
มีบ่ผักหอมผักแพง
มี เอาไปล่างเลยเด้อผักหอมนะ
เอา หอมบัวลงไปทุกคน หอมบัวหอมป้อม
มือนะคักอยู่เลยมือนะ
มื้อนี้คักกว่ามื้อหน้าอีก
สิบ แดง
กลาง
ยังอย่างอยู่มัน
หาดทรายทุกคนเลยแต่ว่าบ่เห็นหาดทรายกลางคืน
เอ้า มีแล้วบ่ทาง
บ่ได้ถาเบิ่งตอนเช้าๆอีกเทื่อนึง นี่ปิ้งปลา
อะโดอาจารย์โด
ก้อยปลา ตำมักถั่ว
ขอบ
โอเคซะ
เป็นอุ่นเจ้าในหิว
เอานี่ ทุกคนถึงอยู่ถึงอยู่
หยิบเอาก็ได้
นี่เข้า
แม่หยิบเอาก็ได้ยาวๆ
โอ้ผักขาวใหญ่ทุกคนเลยมื้อนี้มา
มาหลายคนเลยนะอบอุ่น
ปิ้งปลา ตำมักถั่ว
อ๋อคักเลยพี่น้อง แขกเขาว่านี่เอา
ยังไม่ได้กินจะคำ
มา
แก้วคือมีแต่ขางเดียวเบ้อ
เอาไปทั้งครัวแต่อะไรทั้งเขาเออ
จะมาโดยจำแก้ว
มอน นี่ในเทิงอยู่น้ำไอมีใจ เอาไปฟังกัน
ว่ามันเย็นเบิ่งเนาะ
มันได้ยับเขาไม่จะโดด
ต้องกินหลายทุกคนเลย
เย็นคือกันเขาบ่ได้อุ่นบ่ได้อันหนึ่ง
ตัวนี้ ก้อยปลา
เบิ่งซิมก้อยปลาก่อนหมู่
ปลาตัวคำตาสวดเลยแหละอันนี้ ตาสวดเลยตัวนี้
ลำ
ปลาเหรอสดๆ หวาน
ก็จะมีสดกว่านี้อ่ะ เพชรอันนี้คือหวานแท้
ย่าง
เพชรนี่คือหวานแท้จ่วยๆเลย
ฟังเสียงสุกๆเอาเลย
ลองก็
ถือว่า พาแม่บ้านมา
ลองดัดมือ
ลองบรรยากาศแบบนี้เป็นครั้งแรก ยังไม่เคยพาไปทางใดแบบนี้จักเทื่อ
คือกันในครั้งแรกเนี่ยพาเมียมาแบบนี้
ครั้งแรกบ่ ปูน กินปลาเข้าไปจำสิกินมัน
สิหาโอกาสนี่บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ผักอะไรคนเนี่ย มากินข้าวน้ำกัน
พูดได้หรอ
เดี๋ยวหน่อยบุญแกงน้ำหมามั้ย
ให้ข่อย กินข้าวเท่านี้ได้ข่อยแต่สิได้ คักๆกัน
ย่างอ้อมพระเขา
อยู่เทิงมาข่าบ่เด้อ เอ็ง นั่นน่ะโลด
ก็จะเขียนเลย
ไอ้พวก
ไปเลยครับไปขึ้นอะไรได้เสีย
ขึ้นกับทางเขาแล้ว
ตกมาญาติ
อะไรใหญ่เขาขึ้นไม่
เริ่มอิ่มแล้วทุกคน
โดด
มอน
เกือบเบิดยังน้อยนึง
ตกมาญาติเพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวให้ผู้ออกซาเล่มไปเรื่อยๆเห็นเบิดจะคักเด้อ
โอเค
โอเค
บ่เห็นยังก็สิโทรถามแต่ไอโด
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้ว ก็ลงมุดต่ออีกทุกคนเลยจัดอีกรอบดึกนะ เถื่อพอได้กินตอนเช้า เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันอีกรอบที่2ที่เราจะลงน้ำมันสิเป็นอะไรสิมานหรือบ่มานก็ไปลุ้นเบิ่งอีก
โอ้ บ่หล่อเลยผู้สูง
เพราะว่ารอบแรกนี้ถือว่ากินเบิดแล้วทุกคนเลย
มีเจาะ
น้ำมันใสอยู่บ่แก้ว
ได้หลายอยู่แต่ว่าคนเฮาหลายมื้อนี้มันแซ่บนะ
อาบได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวติดตามเบิ่งรอบที่2ทุกคนสิเป็นอะไร
น้ำห้องน้ำเจ้าเลย
เด้อ
บ่เห็นปลายมันเลย
ฮะ
มันบังปลายมัน
บ่ต้องไปเลยอ๋อ ห้อยลายผลเลย ว้าตัว รอบที่สองของคืนนี้ทุกคนเลย ไปปลารวมเขาดูฮะ นี่รอบที่สองทุกคน มันอยู่ได้ ถือว่าได้การอยู่เนาะ พอได้ปิ้งได้จี ไปใหญ่ไปใหญ่ โอ้โห ปลาสกาง ปลา วีมาปิดมาสิครับจะให้มานับเลย เออซ่า โอ้ยปลาหลายเด้อเฮ้ยได้เอานะ กลับขึ้นมาแล้วทุกคนเลย ผมหอดนะผมเปลี่ยนเครื่องแล้ว เอาเบิ่งปลาเขา เด้ ได้ทุกคน กระถังนี่ก็ ประมาณ40คูณ30เนาะ30คูณ40สูงประมาณ30เซนทุกคนแต่เกือบครึ่งเลยนะ เด้หลายเติบได้ ถือว่ามันเติบเยอะคืนนี้ก็ได้ตัวใหญ่หลายตัวอยู่ทุกคนเลย เอา เดี๋ยว เราจะพักผ่อนก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อเช้าจัง พอกันมาอีกเทื่อนึงเพราะว่ามื้อเช้าเขาก็ยังมีกิจกรรมอยู่นะ ยังมีหลายแนวต้องเฮ็ดอยู่เดี๋ยวไปติดตามมื้อเช้าว่า สิเป็นอีหยังทุกคนเลย
นี่
ออกไป
เขา อ้าวเฮ้ยโอ้เร็ว แม่นบ่มัน
ยามเช้าๆแม่บ้านเลาะขุดจิรอทุกคนเลย จิรอแคมเซ่เด้ จิรอแคมเซ่นี่จะขุดง่ายเพราะมันอยู่ในดินทรายทุกคน เห็นเป็นไฟเป็นไฟอยู่นะ แต่ว่าต้องสังเกตคักๆแน่ นี่ นะ ขุดง่ายทุกคนเพราะว่ามันเป็นดินทรายอ่อนๆเลยนะขุดจ่อยๆๆๆเอาเลย ผมเพิ่นสิได้บ่ตัวนี้ โอ้ ไก่ปลาก็ขัดอยู่ทุกคนเด้นี่ เตอ เจอปะเด้ ฮะ ได้เลย เอามาเบิ่งตัวใหญ่ส่ำใดเลย
ตัวบักใหญ่ เยอะได้ กว่าเลย จิแม่จิรอ จิรอโคก
ปลาตัวบักใหญ่เลย ใหญ่แล้วกว่าจิรอโคกจิรอบ้านเฮาได้ น้ำไห้น้ำนาเฮาตัวยังบ่ใหญ่ปานนี้ อันนี้จิรอเซ่ทุกคนใหญ่เติบเลย เพิ่นได้หลายตัวเลยเด้บางอย่างเพิ่น แบ่งกันส่วน อีกส่วนหนึ่งก็เราเก็บผักกุมอยู่ทางเด้ทุกคนเลย เพิ่นเก็บผักกุมอยู่ ผักอันนี้เอาไป คั่นส้มทุกคนเลย ไปเฮ็ดส้ม แซ่บพวกนี้ บางคนก็เอาไปต้มกินเลยก็แซ่บคือกัน แล้วก็บางส่วนก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่แคมป์ นึ่งข้าวนึ่งน้ำยามมื้อเช้า ว้าวต่อ อากาศดีขนาดทุกคนเลยยามมื้อเช้านี่โล่งขนาดเลยหายใจสบายสบายเลย คักเลยอยู่บ่อนนี้มันเป็นหาดกว้างเลยเมื่อคืนนี้เราก็รอมุดปลาแถวๆนี่แหละ นี่ ในละแวกนี่แหละทุกคนเลย อยู่เนี่ย 2-3 จุดเมื่อคืนนี่ก็ถือว่าได้คันชามหนึ่ง ได้อยู่ได้กินเลยนะ
น้ำแห้งบ่แม่
เบิ่งปลารวมเฮา เมื่อคืนนี่เอายังแช่น้ำก้อนไว้อยู่เลยทุกคน นี่มีทั้งเป็นน้ำก้อนด้วยนี่มีน้ำก้อนอยู่ ถือว่าได้การเยอะทุกคน หลายเติบนะ ไว้ตอนเช้าตอนนี้ครับจัดสรรเฮ็ดเมนูอีก นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ นี่ ตัวกำลังงามไปทางนี้เนาะ ยอดพอดีงามเลย กลุ่มทุกคน เอาแต่ยอดเลยนะ ยอดอ่อนๆมัน ส่วนหลายก็ขั้นส้มตัวนี้เนาะ คัก ผู้เฒ่าอีหลีผัด มักต้มนะ ต้มผักกุ่ม จำแจ่ว โอ้มีหอนกกจะสูบ เนาะ ต้นยาสูบ อันนี้กกยาสูบนี่ ผู้เฒ่าจะเอาไปซอยๆแล้วก็ตากแห้ง เห็นยาสูบ
ก่อนได้เอาไปเถอะ
สิเอาตีน เออสิเอามือคั่นกับบักหลายๆหนึ่ง
มันลาย
เหยียบน้ำเดินมาเด้อ
แซ่บมันขายดีกลมกล่อม ที่กอยได้ทำไมเอากิน
ยันบ่พอกิน
เดี๋ยวนี่เฮ็ดปิ้งบ่
ปิ้งแน่แล้วก็
ปิ้งกระต้ม
ปิ้งแน่แกงแน่
แกงต้มสุกนี่ไปเอาเด้อไปเอาอันหมูแดงมาเด้อ
ได้ประหลาดผมบ่เคยเห็นประหลาด
อืม เรียกว่าเนาะเอาปลารส
อันนี้ลูกมัน
หลายเติบเลย นี่ ตัวน้อย
ตัวจะพอ
เรียกประหลาด
บ่ค่อยมีหายาก
บ่ได้ตัวใหญ่มันบ่ ตัวบ่กล้ายิง
โอ้โห
ผลงานเมื่อคืนเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเคียนเลย
พอแล้วโดด
อ๋อ
เป็นได
เอาอีกตัวหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวเห็ดอยู่ให้กินทุกคนในบ้านนี่
เอาปลาขาวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
มีปิ้งแน่มี
อ๋อบ่ปีปลาขาว
แกงปลาแน่ใส่ หมดสมเนี่ยทีมงานขึ้นไปเอาหมดสม
หลอกให้ละ
ปิ้งปลากาทุกคน กับ แกงปลา ปลาขะแยงกับปลากดอะไรตัวนี้ เอาแต่ปลาหนังมันบ่
เจ้าพริกอันนี้ซอยอีกหน่อยเด้อไปสิไปอันขี่เหือถามไปเบิ่งผัก
ฮะ
พี่น้องเอ้ย
ก่อนข้าคกข้าหมอ
เรื่องมองจอ ไผ่กลางหนับมาฟ้าก็จะอยู่ดีเนาะ
เอาอาหารแล้วมาสิเจ้ากินเมื่อคืน
เอ้าเมื่อคืน เจ้าก็ได้กินสอง เหงาหั่นแหละ
ถ้ามาปีไหนก็ได้ในกอไผ่อะไรเนาะ
ก็ไผ่หันแล้วก็เงานี้ แล้วก็อันนี้เอาละ
ปีอันเฮา ได้กินเด้ปีมาใส่หม้องก็ได้กินอยู่หั่นเหงาหั่นแหละ
นั้นช่วงนั้นแหละ
ตอนนี้กินข้าวกินน้ำแล้วแหละทุกคนเลย พักผ่อนอยู่แต่ว่ามีทีมงานเฮาบางส่วนนะมีบ้านยังพากันลงงมหอยแซวๆอยู่ เพราะว่าอยากได้หอยทรายกลับเมื่อบ้านนะทุกคนเลย ก็เลยพากันลงงมหอยเลยก็ มีลงหมดปลายเนี่ยกลางเว้นลองเบิ่งกลางเว้นทุกคนเพราะว่าบ่เคยลองกลางเว้นจากเถื่อแถวนี้นะ โอ้ยแล้วก็ มีเก็บเมียนเครื่องนำถือว่า กิจกรรมวันนี้หลายแนวอยู่ทุกคนเลยม่วนอยู่นะบรรยากาศมาอยู่ตามเซ่แบบสิคัก พักผ่อนทุกคนช่วงปีใหม่สงกรานต์นะ พาแม่บ้านเพิ่นมาพักผ่อนมื้อนี้ ประมาณนี้ทุกคนเลยบรรยากาศอยู่แคมป์เซเฮามื้อนี้ก็สิได้ โจะแล้วก็สิได้ลาพี่น้องส่ำนี้แหละนี่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนเลยคลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปส่ำนี้ซะก่อนบ๊ายบายทุกคน